ดีครับ Socialcam
ไม่ต้องรีบพูดสิ ปิดปากสิหยางเออ
สวัสดีครับ Socialcam ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9เราจะมากินบาร์บีคอนครับ
แต่ว่ามันมีหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่มันมีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะครับ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูนะครับ นี่ครับ
โอ้ มานี่มานี่
เออ
แล้วอย่างครับ
ตกลงเราจะไปไหนกันแน่ครับ
ไปทานข้าวก่อน
ไปไปไปเลย
แต่ กลัวมันปิดก่อนนะครับ
กลัว แล้วไม่ไปบาร์บีคอนแล้วเหรอคะ
ไม่ครับ
ตั้งใจมาเป็นเดือนแล้วนะ แล้วไหนอะบาร์บีคอนอยู่ไหน ฮะ
บาร์บีคอนโว้ยแก หยางหยางหยาง เดี๋ยว
ต้องลงไปชั้นหนึ่ง
ต้องลงไปชั้นหนึ่งนะคะ
บายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบายเราช่วยแชร์ปุ๊บ
สวยอะ